คลิปนี้มาแบ่งปันให้รับชมเหรียญสวยๆนะคะ เหรียญอันนี้เอ่อเป็นเหรียญที่ป้านาซื้อเข้ามานะคะ มาดูกันโอ้โหอันนี้ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทปัจจุบันนะคะรัชกาลที่เก้าเอ๊ะป้านาว่ามีหลายเหรียญทำไมมีเจออ้อนี่ไง น่าจะมีมากกว่านี้นะ แต่เก็บไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เจอสองเหรียญเอามาคุยกันสองเหรียญเจอสองเหรียญเนี่ยค่ะเหรียญเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาทที่เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากนะคะหนึ่งบาทรับซื้อพศนี้พศเดียวค่ะเหรียญหนึ่งบาทพศสองห้าสองเก้าเห็นไหมคะ ไม่ต้องดูอะไรค่ะของป้านานะคะดูพศอย่างเดียวเนี่ยค่ะสองห้าสองเก้าพศที่ผลิต เป็นเลขไทยนะคะตรงนี้พศสองห้าสองเก้าค่ะดูแค่นี้เอง เขาจะมีสองบล็อกค่ะแต่ก็ขายได้ทั้งสองบล็อกนะคะจะเป็นบล็อกไหนก็ขายได้หมดนะคะรับซื้อหมดเป็นสองห้าสองเก้าค่ะ ถ้าเป็นอ่าที่มีสองบล็อกบล็อกนะคะบอกกันเลยว่าถ้าเป็นตรงนี้ช่อฟ้านะคะที่ตรงหลังคาโบสถ์เนี่ยนะคะช่อฟ้ายาวนะคะถ้าเป็นช่อฟ้ายาวจะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาทส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญช่อฟ้าสั้นค่ะเนี่ยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้นค่ะรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ช่อฟ้ายาวห้าร้อยช่อฟ้าสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ดูกันให้ดีๆนะคะถ้าใครรับตังทอนมาก็พลิกดู ดูพศ ดูพศเท่านั้นค่ะเพราะนั่นคือเหรียญพศเหรียญหมุนเวียนนะคะไม่ต้องดูตำหนิอะไรเลยไม่ต้องไปว่าตัวอะไรตรงกับอะไรไม่ต้องนะคะดูพศอย่างเดียวเลยเนี่ยค่ะสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาว ร้อยห้าสิบอ่ะช่อฟ้ายาวขออภัยค่ะช่อฟ้ายาวห้าร้อยบาทช่อฟ้าสั้นเนี่ยเหรียญเนี้ยคือช่อฟ้าสั้น ค่ะช่อฟ้าสั้น ร้อยห้าสิบค่ะช่อฟ้ายาวห้าร้อยบาท ดูอันนี้แล้วมันติดมาก็ก็บอกนะหยิบเหรียญไหนมาขึ้นมาได้ก็อ่ะคุยเลยเนาะเหรียญนี้ค่ะช้างพานในรัชกาลที่ห้านะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าพานใช่ไหมคะฝั่งนี้นะคะเป็น ราชลัญจกรประจำพระองค์อันนี้จะเป็นช้างช้างค่ะช้างช้างเผือกในพระแสงจักรเห็นไหมคะช้างเผือกในพระแสงจักรที่เราเรียกเขาเรียกกันว่าช้างพานเห็นไหมคะ ด้านหลังจะเป็นช้างนะคะด้านหน้าจะเป็นพาน อันนี้เมื่อก่อนเขาเหรียญเขา หัวขึ้นขึ้นตรงๆเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะไม่ใช่เหรียญที่ระลึก เนี่ยค่ะอันเหรียญที่ถือว่าจัดว่าสวย สวยเลยพอดีว่า ของป้านั้นมีอยู่หลายเหรียญแต่ไม่ค่อยสวยนะคะป้านาก็จะหาเหรียญสวยๆให้ ให้ คนที่เขาสั่งมานะคะลูกค้าป้านาที่ที่สั่งเหรียญช้างพานมาป้านาก็รอเหรียญสวยๆส่งให้เหรียญไม่สวยป้านาก็ไม่อยากขายเนาะ ค่ะ ป้านาก็พยายามหาเนี่ยค่ะหาเหรียญสวยๆขาย จริงๆแล้วป้านาไม่ค่อยมีเวลามาขายแล้วค่ะป้านาก็จะให้ทีมงานเห็นไหมคะทีมงานของป้านาที่มี วัยรุ่นสองคนผู้ชายอ่ะหลายคนที่เคยมาขายร้านป้านาก็จะเห็นใช่ไหมคะผู้ชายไว้ใจได้ค่ะนะคะสั่งซื้อที่เขาได้เลยเบอร์โทรที่อยู่ใต้คอมเมนต์ของป้านานะคะเป็นเบอร์โทรของทีมงานจะซื้ออะไรสั่งเขาได้เลยค่ะเขายังจะพอมีเวลาบ้างป้านาไม่มีเวลาจริงๆนะคะอยากขายแหละแต่ด้วยความที่เวลาไม่มีนะคะทุกคนไม่ว่ากันเนาะ